ដើម្បីមករៀនជំនាញថៃរៀនជំនាញរៀនពាក្យថៃចាប់បណ្ដាំរៀនពាក្យថៃ เรียนเปียไทยไปอ่านทับไปไปไปอ่านทับไปไปทัเต้าเต้าไปไปตลาดทบซาไปไปทัดเต้าโยไปทัเนาวนาวโย อยูอันนว่าอยู่อยูอ่ายอยยกสละโอม่เอกอ่านว่าอยู่อยูอันน่อยู่ยู่ยูปงเนาโหโหอ่นทาโหโห ត្រជាត្រប e <Juliet> ្រជាហូយទីបីហូប្រែថាប្រជាប្រជាហូប្រជារៀងរៀងអានៈរៀងរៀងប្រែថាហៅរៀងរៀងអ ว้าวรามคัดเจงเรียกอ่านเรียกอ่านถ้าเรียกเนี่ยเรียกเรียกแปลตา้าวเรียก้าวอ่านว่าเรียกภาษาไทยอ่านว่าอ่านว่าหมายถ้าอ่านท้าอ่านท้าเนี่ยอ่านท้าหมายแปลอ่านท้าอ่านว่า อ่านว่าเรียกเรียกไรสัตว์เตอ่านว่าเรียกไรสัตว์เต่าไปเปียกตะกราวบ้างไรสัตว์สท้ายเันนอกนอกเปียกติดฟนอกนอกปลายทางข้างกราวกราวหรือข้างกราวข้างนอกเนี่ะกราวนอกไปข้างนอกตัวข้างกราวไปข้างนอกเป๊บหนึ่งตัวข้างกราวติด ่าโตขังกราวเปรสนอยู่นะนอกนอกนอกแปลทักกราวไปอ่านว่าไปไปแปลทักเต้าไปไปเต้าเนาวนาอยู่เนาอยู่อยู่อ่านว่าอยู่อยู่โห โฮ่โฮ oh. oh. ่ตรเจียบโฮ่โฮ่ตรเจียบเรียกนี่เรียกฮาวเรียกเรียกไปถ้าฮาวเรียกเอ่อตระเรียกฮาวกราวกราวกราวนอกนอกนอกไปถ้ากราวนอกกราว ហើយទៅណាយូបុទ្ធជាតព្រះខាវក្រៅនោះ5ពាក្យ5ពាក្យនេះបកបកព្រះครับព្រះ ชูรตไม่กูน่ะบอกบอกบอกนะปรับบอกปรับปรับปรับนะบอกอ่านว่าบอกบอกบอกอะไรครับปรับบอกปรับ ชับนะเร็วเร็วชับจับล่าเร็วเร็วชับเร็วชับนะเร็ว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 ปลาชับอ่านว่าเร็วอ่านว่าเร็วเร็วเร็วบอกรับชับเร็วนี่อ่านว่าเร็วคำนี้แหละคำนี้อ่านว่าเร็วเปรียอ่านท้าเร็วเปรียบเนี่ยคำคำปลาเปียบ កំរឿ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 ឆាប់លឿអក្រក់លឿប្រែថាអក្រក់លឿលឿប្រែថាអក្រក់លឿលៃមរុខមិនបនការមិនចោមណាលឿរាអក្រក់អក្រក់លឿលឿលឿអក្រក់ มะแปลายท่าส่ส่งม่อส่งม่อส่งมอส่มนะมาเอามอส่งเอไทยภาษาไทยมอส่งสมมส่มเอนะสมรอบม่แปลายท่าส่อม่อส่งคอมปลายตริบิรีบน่ะหรือว่าปลยท่าประยัมบาลได้ปียตาริบเนะ ประยับหรือก็ริบหรือก็คอมนะคอมปลายทาริบคอมนเป็นทัคอมนะปลายทาริบนี่แหละภาษาเขมรว่าคอมภาษาไทยเรียกว่าริบเรีบริบริบไปแล้วรีบไปเถอะรีบไปดอกอ่าริบริบรีบคอมหรือเถอะก็ประยับเรืงรีบไป อันดึกมาเว้นไปอ่าทาเต้าไปไปเต้าเนี่ไปอ่านว่าไปอ่านท่าไปอ่านว่าอ่านว่าอ่านท่าอ่านว่าอ่านท่าอ่านว่าไปเนีไปอ่านว่าไปไปไป เต่ยูยูยอ่านว่าอยูคำที่สองว่าอยูอ่านว่าอยูในคำที่สองคำที่สองอ่านว่า you. อายูประเทเตาประเทศยอยู่คำที่สามโ h โ h โระเทเจีโรเจีย คำที่สีอ่านว่าเรียกเรียกเรียกคำที่สีเนี่ยอ่านว่าเรียกคำที่ห้านอกนอกอ่านว่านอกนอกนอกคำที่ห้าอ่านว่านอกคำที่หก อ่านว่าบอกบอกบอกได้ไหมกรอ่านออดบอกนครับปรับบอกบอกปรับ,บ,รบคำที่เจ็ดอ่านว่าเร็วเร็วเร็ว,รวอ่านว่าเร็วเร็วเร็ว ไให้ับคำที่แปดเร็วคที่แปดอ่านว่าเร็วอ่านว่าเร็วคำที่แปดอ่านว่าเร็เวเร็วคำที่ 9, เก้ามอมออมอมออ่านโดยเจีย,ม,ยมียนอซอเนี่ยม,มียนอซอหออหิบิมกุกมียนอซอหอบิมุกไม่ฮะท้อห ហើយครับជាជាហហថាហហេហហេមអមសំคําទី10គឺរិបអានថារិបរិបនឹងຫນ້າនេះបំរៀន10ចਿੰធ្នាក់បងគិតថាកាត់តមីដអូតែឃើញវា កម្មវិធីវាអង្គលីរបស់វាมันមានពុំជាអសខ្មែរដល់ពេលយើងវាយទៅឃើញវាមិនវាម្នាក់ឃើញវាមិនសរសេរចាញ់ទៅវាអត់អត់មានពុំជាវាវិបាកមើលចឹងបង្រៀនតាមចូលបង្រៀនតាមចូល attam អ្ហ៎ PowerPoint ណាថា PowerPoint បង្រៀន lực tàu mình lực đoàn tiệm bay bay yo yo ho ho riêng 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 nó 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 log reo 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 slow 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 mo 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 rip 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 តែយើងអានពីបៃតងចឹងអានត្រឡប់តោត្រឡប់មកត្រឡប់តោត្រឡប់មក ហើយអសាស្ដាប់វីដេអូជាភាសាថៃជាឆាប់ចេះភាសាថៃអ្នកនៅក្បែរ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  from dan thai អាចនិស្សិតសិក្សាជាភាសាថៃនៅប្រៃក្នុងការតํานេតំងជាមួយនឹងថៃគឺដូចជាអ្នកបរិករថៃដែលចង់មកធ្វើការងារនៅប្រទេសថៃបរិករចំណេះស្រុកដែលចង់ធ្វើការងារនៅប្រទេសថៃឬនិស្សិតសិក្សាជាដើមតែទីពេញនាយក ກ <Tab, rier -rya'... tab ,essel> <tab, fizer> <tab>, ັບរ <tab> ីរ <curry> ៀងទៅបាយតើនេះអស់ថ្មទៀតណាបាយតើនៅយោហៅត្រជាកเรียก haul ក្រៅណອກបอกប្រាប់ឆាប់เร็วๆเพราะมอสมคอมพ릿มอสมคอมพ릿เนาะมอสมคอมพ릿 បីបៃយោហោរះណបមកបកបកណលអូនកណលអត់សៅចាប់ចង់អស់ថ្មសាយកូឌីថ្មបមកបកណបកបកណបករលរល lều lều ma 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 rip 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 ok ngày nay tiền đọc bịa mình đã đọc bịa sai đọc bịa tiền vì mà ngày đọc bịa ngày đọc bịa